คนสวยชนแก้วกับพี่หน่อยเดี๋ยวคืนนี้พี่เลี้ยงเองไงนะ นิดนึงเออแก้วหนึ่งมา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 ชนแก้วหน่อยชนแก้วหน่อยอืมแก้วเดียวนะมา แก้วเลย
ฮัลโหล
แม่กินข้าวอยู่กับใครอะ
แอร์บอกเราไงว่าแอร์มากับนัตตี้อะ
คนสวยชนหน่อยดิโอ้แก้ว
นี่แกกล้าโกหกก็ว่ามากินข้าวกับนัตตี้เหรอทำแบบนี้เนี่ยไม่นึกถึงลูกมั้งเลยหรือไงแอร์
ก็ มันไม่ใช่อย่างนั้น
พี่กอล์ฟพี่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะตอนแรกหนูกับพี่แอร์เรากินข้าวกันอยู่ดีๆอ่ะแล้วไอ้ผู้ชายขี้เมาคนนี้ก็เข้ามาก่อกวนเราหนูรู้สึกกลัวมากเลยรีบออกไปโทรตามแพทริกเขามาค่ะ
คนสวยพูดอะไรเยอะแยะจะมาชนแก้วกับพี่ดีกว่ามา
มึงอย่ามายุ่งกับเมียกูนะมึงถอยไปเลยเฮ้ยมึงอยากมีเรื่องกับเพื่อนกูไงฮะจะทำไมมึงมาดิ
พอได้แล้ว คิดว่าฉันไม่รู้เหรอว่าพวกแกแสดงกันนะ พี่แอร์ แอร์กล้าเรียกแพทริกกับนัตตี้เพื่อมาแสดงละครตบตาก๊อฟเนี่ยนะคิดว่าก๊อฟโง่มากหรือไง กลับไปคุยที่บ้าน
ก๊อฟพี่ก๊อฟ พี่รัก
แอร์นี่แอร์เป็นอะไรไหม
พี่กอล์ฟคะที่หนูพูดไปเมื่อกี้หนูพูดจริงๆนะคะ
พี่รู้แล้ว พี่แค่ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยมีเรื่องกับไอ้พวกนั้น
เดี๋ยวนะพี่ก๊อฟ นี่พี่ยังเป็นผู้ชายอยู่ปะเนี่ยฮะทำไมใจป๊อดขนาดเนี้ย
หนูว่านะพี่กอล์ฟเขาต้องกลัวแน่ๆเลยคราวก่อนจำได้ไหมที่มีรถมาขับปาดหน้าเราอะแถมชูนิ้วให้ด้วยพี่กอล์ฟยังยอมให้มันไปก่อนเลย
เฮ้ย เฮ้ยตั้งใจปะวะเห็นเบียดตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
เอานะไม่เป็นไร
นัตตี้เป็นอะไรเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะพี่แอร์พอดีว่าหนูรัดเข็มขัดไว้
เอาเฮ้ยแน่จริงมึงลงมาดิพี่ก๊อฟเปิดประตูให้ผมหน่อยไอ้รถกระจอกกระจอกแบบนี้จะทุบไม่ให้พังเลย เมียกูท้องอยู่ด้วย
เฮ้ยมึงเก่งมึงลงมาดิ
มึงทำไมอ่ะมึงมาดิ
ขอโทษด้วยนะครับพอดีน้องเขยผมเมาอะครับเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดคุณรีบเนี่ยคุณไปก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวน้องผมเนี่ยผมจัดการเองขอโทษจริงๆครับ
โอ้ยมันจะแน่เว้ย
เอ้ามึงจะไปไหนวะมานี่ดิ
พอได้แล้วแพทริก
พี่ก๊อฟ
รู้อะไรไหมนัตตี้ เมื่อก่อนนี้เนี่ยก๊อฟเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนมากเลยนะ แต่พอเกิดเรื่องไม่ดีกับเราสองคนเข้าอ่ะ เขาก็เลยเปลี่ยนไปได้ขนาดเนี้ย
ฉันจะ complain แก
เฮ้ย ผมก็บอกแล้วไงว่าของมันอาจจะช้าหน่อยคุณก็ตอบตกลงเองไม่ใช่เหรอ
แต่นี่แกมาช้าเป็นชั่วโมงเลยนะก๋วยเตี๋ยวฉันอืดหมดแล้วแล้วจะกินยังไงฮะ
ก๊อฟเกิดอะไรขึ้น
มันก็กินได้เหมือนกันนั่นแหละ นี่ถ้าคุณอยากกินไวๆเนี่ยจะสั่งไรเดอร์ทำไม
นี่แกมาช้าเองยังกล้าพูดจาแบบนี้อีกเหรอฉันจะ complain
ก๊อฟใจเย็นๆจะไปต่อรองต่อเถียงกับเขาทำไม ไหนดูดิ มันก็ยังกินได้อยู่นี่อย่าไปเถียงเขาเลย ขอโทษด้วยนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย เปิดดิวะ แน่จริงก็คอมเพลนกูเลย
เนี่ยแอร์ไปเข้าข้างไปทำไมอ่ะก็อุตส่าห์สั่งก๋วยเตี๋ยวมาให้แอร์นะ
แต่เขารู้ที่อยู่เราแล้วนะก๊อฟถ้าวันหลังเขามาหาเรื่องจะทำยังไงอะ
ก็มาดิใครกลัว
หลังจากนั้นผ่านมาหลายวัน นี่ก๊อฟกำลังจะกลับมาแล้วใช่ปะ แอร์ยังไม่ได้อาบน้ำเลยงั้นแอร์รอก๊อฟกลับมาแล้วค่อยนอนพร้อมกันเนาะ
สวัสดีครับ ไรเดอร์ครับผม
ดึกขนาดนี้ก๊อฟได้สั่งอะไรไว้ปะ
ก็ไม่ได้สั่งนะ
ไม่ได้สั่งอะไรไว้นะคะส่งผิดห้องหรือเปล่าคะ
ใช่ห้องเลข ยี่สิบสาม ชื่อคุณก๊อฟ ไม่ผิดนะครับ
ถ้างั้น เอาวางไว้หน้าประตูก็ได้ค่ะ
อย่าเปิดประตูนะก๊อฟใกล้ถึงแล้ว นี่แกทำอะไรของแกวะ ฮะ ใส่หัวมาเลยนะเว้ย
จริงๆแล้วเนี่ยกอบเขาไม่ได้กลัวหรอก แต่แค่เขาไม่อยากให้อารมณ์ชั่ววูบของเขาอะ มาทำให้คนในครอบครัวต้องตกอยู่ในอันตรายมากกว่า
โหยนี่มันมีคนโรคจิตขนาดนี้อยู่ด้วยเหรอเนี่ยหนูก็ว่าอยู่ทำไมพี่สองคนถึงย้ายไปอยู่บ้านใหม่กันน่ะ
แต่ว่าไอ้คนเมาเมื่อกี้ กับคนขับรถวันนั้นน่ะมันก็ไม่รู้นี่ครับว่าบ้านเราอยู่ไหนอ่ะ
แล้วถ้าไอ้คนเมานั่นเนี่ยเอาขวดมาตีหัวนายหรือว่าถ้ามันพกมีดมาล่ะแล้วถ้าพวกแกตีกันเนี่ยแล้วแอร์กับนัตตี้โดนลูกหลงเนี่ยจะทำยังไง และเรื่องคนขับรถวันนั้นเนี่ยถ้ามันใจร้อนชนรถเราขึ้นมาเนี่ยพวกเราจะทำยังไง แพทริกเรามีเมียมีลูกแล้ว ครอบครัวมีความสุขปลอดภัยเนี่ยมันไม่ดีหรือไง
แต่ถ้าผมทำแบบนั้นน่ะผมจะกลายเป็นคนใจป๊อดเลยดิพี่
การที่เรายอมถอยไม่แปลว่าเรากลัวหรอกนะ แกกล้าคนที่แกรักเนี่ยไปแลกกับคนที่ไม่รู้จักปะล่ะ
นั่นสิทำอะไรคิดหน้าคิดหลังให้ดีดีกว่าแพทริกยังมีเมียมีลูกแล้วก็คนในครอบครัวเนี่ยรออยู่ที่บ้านนะ
ได้ยินไหมเนี่ย
แม่ผมมาเลยครับ
มาแล้วเหรออืมนี่ ต่อไปพวกแกสองคนเนี่ยห้ามไปมีเรื่องกับคนอื่นอีกนะ
เออ แม่กำลังจะหมายความว่ายังไงล่ะครับ
ก็เมื่อคืนเนี้ยสองกลุ่มทะเลาะกันที่ร้านปิ้งย่างอ่ะทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาอยู่ๆเอามีดมาจากไหนก็ไม่รู้เสียชีวิตไปหนึ่งคนบาดเจ็บอีกสองคนเนี่ยที่ซอยหลังบ้านเรานี่เอง
เดี๋ยวนะ เราเราเพิ่งไปร้านนั้นมาเมื่อวานเองไม่ใช่หรอ เฮ้ยดีนะไม่โดนน่ะ
พี่ก๊อฟ ผม เข้าใจพี่แล้วครับ